ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ หากทุกท่านพลาดโอกาสนี้ไปนะฮะต้องรออีก 10 ปีข้างหน้านะครับ ก็คือวันที่ 8 เมษายนนะครับ ปีพ.ศ. 2577 ถึงจะเป็นฤกษ์ดีวันมงคล วันเสาร์ห้าอีกครั้ง แต่ทว่าอีก 10 ปีข้างหน้านั้นนะครับ วันเสาร์ห้าจะเป็นวันเสาร์ห้าข้างแรมนะ ซึ่งมีพลังอิทธิคุณน้อยกว่าวันเสาร์ห้าวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่วัดป่าสุทธาวาสโดยหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ พระเกจิอาจารย์ผู้เฒ่าอายุ 108 ปี สิริอายุครบ 9 รอบนะครับ ได้ทำการปลุกเสกนะวัตถุมงคลเหรียญรุ่นสรงน้ำวาระเสาร์ห้าในวาระ 9 รอบนะครับ ทั้งเป็นสรงน้ำเสาร์ห้าและ 9 รอบนะครับ ทั้งนั่นเลยนะครับ ต้องบอกว่านะครับฤกษ์ดีวันมงคลเสาร์ห้านั้นไม่ใช่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับ นี่จึงเป็นวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การอาราธนาบูชาติดตัวอย่างที่สุดนะครับ ด้วยพลังอิทธิคุณแห่งวาระเสาร์ห้า ด้วยบารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์อายุ 108 ปี ศิษย์สายพุทธาคม สมเด็จลุนแห่งสปป.ลาว พระผู้ซึ่งเป็นบรมครูของพระเกจิอาจารย์สายอีสานนะครับ จัดสร้างน้อยเหลือเกินนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างนะฮะโดยทีมงานของผู้จัดสร้างเสมา 9 รอบ ซึ่งปัจจุบันเสมา 9 รอบ ราคาเช่าหาลังละ 150,000 บาทครับนะ ลุ้นละ 450 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,300 บาท จัดส่งฟรี ผมการันตีว่าพระสวยมาก สร้างน้อยๆ 159 ลัง หรือเท่ากับ 15,900 เหรียญ การันตีเนื้อเงินในลัง 4 เหรียญ การันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำในลัง 2 เหรียญ เนื้อเงินลงยาอีก 2 เหรียญนะฮะ รวมเป็น 4 เหรียญ และการันตีเนื้อนวะโลหะในลัง 4 เหรียญ และได้ลุ้นเหรียญทองคำตอกพิเศษอีก 2 เหรียญนะครับ ได้ลุ้นเนื้อถึง 59 รายการ เขาการันตีมาว่าไม่มีเนื้อล่างนะครับ ไม่มีเนื้อล่างเลย ทุกเหรียญสวยลงยาจัดเต็มโดยทีมงานเห็นไหมฮะ ลงยาโดยทีมงานช่างสาวสมงคลศิลป์ แกะบล็อกอย่างประณีตโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับ เหรียญสวยคมนะสมทบทุนร่วมก่อสร้าง เทพื้นคอนกรีตภายในวัดป่าสุทธาวาสนะฮะต้องบอกว่า เป็นวัตถุมงคลนะจะบอกว่าเป็นพระหลักสายหลวงปู่คีบก็ไม่ผิดนะนี่คือสายเสมาเก้ารอบทุกท่านฟังให้ดีครับอ่ะ นะครับตอนนี้รายการลุ้น เหลือว่างประมาณ 40 ลุ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันวันนี้จะแกะให้ชมสัก3ลุ้นอันนี้คือ รายการแถมนะคิดว่า น่าจะเป็นแถมยกลัง องค์นี้นะครับมีคนจองแล้วนะครับขอไม่แกะซีลนะครับ เรามาดูในลังนะครับ นี่นะเห็นลังไหม ลังเหมือนเสมาเก้ารอบนะครับ ปัจจุบันนะเสมาเก้ารอบราคาเช่าหายกลัง นะครับลังละ 150,000 บาทเลยนะชั่วโมงนี้นะครับนี่ เปิดขึ้นมาครับเสาห้าครับชัดเจนท่านเห็นกล่องไหม นี่นะเสาห้าสรงน้ำเสาห้าปลุกเสก13 เมษายนเนี่ย13 เมษายนเขียนไว้เลย นะฮะชัดเจนนะสอมงคลศิลป์ลงยาอาจารย์บิ๊กบางใหญ่แก่บล็อกสร้างโดยทีมงาน เสมาเก้ารอบพระหลักสายนครพนมสายหลวงปู่คีบพระสวยมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับไม่มีการทำตำหนิมานะฮะเนื้อเงิน4เหรียญนวะ4เหรียญไม่มีการทำตำหนิมาเนาะอ่ะขออนุญาตทำการคละเลยเดี๋ยววันนี้แกะให้ชมสัก3รุ่นนะครับผมเชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้ถ้าลง YouTube ไป ยังไงก็หมดนะครับวันนี้แน่นอนนะท่านเชื่อผมได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเล่นหากันในกลุ่มนั้นนะครับเฉพาะเหรียญล่างๆนี่ก็พันขึ้นนะครับรุ่นนี้นะครับ นะไม่ใช่ว่าเราจะได้ง่ายๆหากท่านพลาดโอกาสนี้ไป ท่านต้องรออีก10 ปีนะครับรออีก10 ปีนะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะวันที่8 เมษายนพ.ศ. 2577 ครับ อีก10 ปีถึงจะมีฤกษ์ดีเสาห้าอีกครั้งนะครับ เพราะเหตุนี้ท่านจึงไม่ควรพลาด วัตถุมงคลในฤกษ์เสาห้าด้วยประการทั้งปวงนะครับนี่ ตั้งแต่โบราณกาลนานมานะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตอาทิเช่นหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับไม่ว่าท่านจะทำการปลุกเสกวัตถุมงคล ท่านก็จะถือฤกษ์งามยามดีเสาห้านะครับเป็นหลักนะฮะตามตำราโบราณ นะฮะสืบทอดกันมาอย่างช้านานนะครับอ่ะ พระเพียงเท่านี้พอนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะทำการแกะลุ้นให้ท่านชมสัก3ลุ้นนะครับให้ท่านดูตัวอย่างเหรียญด้านในนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เปิดขึ้นมานี่เห็นไหม เขาจะมี รายการแปะมาบอกว่าเนื้ออะไร สร้างเท่าไหร่นะครับนี่หลังยันหลวงปู่สุขครับยัน3 เห็นไหม มะอะอุ นี่นะ เสาร์ห้านะครับ นี่ อันนี้คือทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์สร้าง 318 เหรียญ ท่านดูเนื้อล่างฮะ สวยไหม เลขอะไร 174 ครับ นี่เนื้อล่างยังสวยครับลูกค้า เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนี่นะ สวยไหม เนื้อล่างยังสวยครับ นี่เห็นนะ สวยมากนะครับ ท่านไหนอยากได้ วันนี้ราคาแบ่งปันอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะนะครับ โอ้โห ทองแดงผิวไฟลงยาน้ำเงินลงยาจีวรสร้าง 318 เหรียญนี่นะ เห็นไหมท่านเห็นเนื้อล่างไหม ทองแดงสวยวิ้งเลยครับนะ ผมไม่ได้โม้แน่นอนครับ ทองแดงนี่สวยวิ้งเลยฮะเห็นนะ สวยมากนะครับอ่ะเก็บก่อน สักเหรียญครับ มีเหรียญแบบว่าหุ้มทองคำแท้ด้วยนะฮะนวะหุ้มทองคำแท้ทั้งองค์ก็มีนะ ผมเห็นเขาประมูลกันจบ 40,000 นะครับ เนื้ออันปาก้าลงยาน้ำเงินลงยาจีวรสร้าง 318 เหรียญครับ อันปาก้าครับ สวยๆลูกค้าดูนะเหรียญสวยมากท่านดูครับ เดี๋ยวผมส่องความสวยให้ชมนะ องค์นี้เลข 225 แล้วตอกเลขดูง่ายด้วยนะครับ เห็นนะสวยมากนะครับตอกโคสลา 13 เมษายนวาระเสาร์ห้ามีบอกไว้ชัดเจนบนหลังเหรียญเลยนะไม่ต้องดูกันยากไม่ต้องเดายากเลยนะเนี่ยพระสวยคมเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับ ผมจะเร่งดำเนินการจัดส่งให้นะครับ ภายในวันนี้วันที่ 22 เมษายนนะเดี๋ยวจะแพ็คส่งให้วันนี้นะขณะนี้เวลา 10:50 น.วันที่ 22 เมษายนนะครับ 23 24 25 นะครับ ไม่เกิน 25 เมษายนนะครับ ทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมการันตีมาว่าพระรุ่นนี้นะผมการันตีไว้เลยว่า พระรุ่นนี้เป็นพระที่ทุกท่านต้องมีติดบ้าน เป็นพระที่ไม่ควรพลาดเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆครับหากท่านพลาดโอกาสนี้ไป ท่านต้องรออีก10 ปีฮะ วันที่8 เมษายนปีพ.ศ. 2577 รออีก10 ปีนะท่านไหนอยู่ถึงก็ดีไปท่านไหนอยู่ไม่ถึงก็อาจจะไปเสียก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ผมทันทุกท่านก็ทัน นะครับวัตถุมงคล วาระเสาห้าและเป็นวาระ9รอบปลุกเสกในเลิกเสาห้าเลิกดีวันมงคล เป็นเลิกธงชัยนะครับวัตถุมงคลที่ปลุกเสกในวันเลิกเสาห้านี้ก็จะมีพลังพุทธคุณเต็มเปี่ยมอิทธิคุณเต็มเปี่ยมเหลือล้นนะฮะ เน้นในทางมหาอุดคงกระพันชาตรีเป็นเลิศนะครับ นะหลวงปู่สุขนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะขึ้นชื่อลือชาเรื่องสายเหนียวเขาก็จะปลุกเสกกันในวันเสาร์ห้าเช่นกัน นะครับวัตถุมงคลก็จึงได้รับความนิยมของหลวงปู่สุขปัจจุบันก็หลักล้านนะหลวงพ่อแช่มก็เช่นกันนะครับนะฮะอ่ะ มาดูนะครับ นี่มาดูเหรียญแรกที่ผมแกะได้ก่อนนะครับนี่คือเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้าลงยาน้ำเงินครับนี่ ท่านดูครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินเลข225ครับนี่ สวยๆนะคือต้องบอกว่า ท่านดูตัวหนังสือนะสวยมากเห็นนะ เนี่ย รายละเอียดนะสวยมากนะครับคลาสสิกสุดๆเลย เลข225นะครับ เลิกเสาห้าเขียนไว้ชัดเจน13 เมษายน ต่อโค้ดออ่างนะย่อมาจากอัลปาก้า นะเลข number 225ต่อโค้ดศาลาไว้นะเป็นที่ระลึก ดูหน้าหลวงปู่คีบดูสียาของทีมงานช่างสาวสมงคลศิลป์ครับลงยาโดยไม่ทับตัวหนังสือท่านดูเห็นไหม เนี่ยถ้าลงยาถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยนะเนี่ยตัวอักขระยันต์ตรงสังคติเห็นไหมฮะ ปกติถ้าเกิดว่าลงยาไม่เป็นเนี่ยมันจะทับตัวหนังสือไปเลยนะครับ เนี่ยนี่คือลงยาแบบว่าเห็นตัวหนังสือนี่คือสวยมากนะครับ สวยจริงๆฮะรุ่นนี้ ไร้ทิฏฐิครับบอกได้เลยนะ ดูหน้าหลวงปู่ครับ สวยมากนะครับเหรียญสรงน้ำเสาห้านี่คือพระหลักสายหลวงปู่คีบอย่างแท้จริงทุกท่าน ดูฮะ สวยมากนะครับเหรียญนี้ท่านไหนอยากได้นะครับเนื้ออัลปาก้าครับ นี่สวยๆครับลงยาน้ำเงิน อัลปาก้าลงยาน้ำเงินเลข225เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่600 บาทอ่ะปิดมาครับ600 บาทอ่ะปิดมาครับ ราคาแบ่งปันเบาๆครับเสาห้าครับสรงน้ำเสาห้าครับ อ่ะมา เอาราคาแบ่งปันอันนี้เนื้อล่างๆเบาๆเอาราคาเบาๆไปครับนี่คือเนื้อล่างๆฮะ ทองแดงโบราณ ทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์สร้าง318เหรียญครับนี่ หน้ากากทองทิพย์ยังกระทองคำเลยลูกค้า เลข174ครับ งานดีมากครับนี่ ต่อโคดดอเด็กนะฮะ นี่ฮะต่อโคดดอเด็กตรงนี้ต่อโคดสลานะใต้ยันสาม มะอาอุนะครับ ตอกทอรอ ทอรอย่อมาจากทองเหลืองครับนะ ก็เป็นทองทิพย์หน้ากากทองเหลืองนะครับนี่ สรงน้ำ เลข174ครับ แล้วก็ต่อโคดเป็น คำว่าคีบเนี่ยนะ ต่อโค้ดคำว่าคีบเห็นไหมนี่ตรงนิ้วที่ผมชี้อยู่นะฮะ นะผิวสวยมากนะครับเนื้อ ทองแดงนะฮะบางท่านบอกเฮ้ยใช่นวะหรือเปล่านะ ผิวสวยมากเห็นไหม นี่ นะครับเหรียญนี้นะขออนุญาตเปิดแบ่งเบาๆแล้วกันนะ อ่ะเอาไป300 บาทครับเหรียญนี้ ขอ300 บาทลูกค้าสวยๆดูนะเอาไป300ครับปิดไปครับเนื้อล่างๆก็เบาหน่อยนะครับเนื้อบนก็สูงหน่อยนะครับ ตามราคาเนื้ออันนี้คือ เนื้อทองแดงครับ ทองแดงผิวไฟ ลงยาพื้นน้ำเงินลงยาจีวรสร้าง318เหรียญครับ นี่นะ ท่านต้องดูหน้าหลวงปู่นะนี่ท่านดูนะ หน้าแบบนะครับดู หน้าแบบคมมากเห็นนะฮะคมไหม หน้าสวยมากเห็นไหม นี่ นี่ ท่านต้องดูครับ หน้าหลวงปู่คีบแบบสวยมากเลยนะ นี่ สียานี่สดมากสวยมากเลยนะ นี่เห็นไหม โอ้โห สวยไหมครับ โอ้ อย่างสวยเลยนะ นี่ เห็นไหม โอ้โห ดูด้านหลังครับ เลข 143 ครับ ตอกโค้ดคีบตรงนี้นะฮะ เลข 143 ตรงนี้ ตอกศาลาตรงนี้ ศาลา 108 ปี ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ครับ ตอกโค้ดดอเด็ก ย่อมาจากทองแดงครับ นี่ ลงยาสวยมากๆ ครับ นี่เป็นไงฮะ นะ เหรียญนี้ท่านไหนรับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ราคาเดียวกับรายการลุ้นเลยนะ เอาไปที่ 450 บาท ท่านไหนรับแจ้งมา เหรียญนี้สวยๆ ครับ ขอ 450 บาท นี่ เท่ารายการลุ้นไปเลย เหรียญลงยาสวยมาก ดูครับ ดูลูกค้าดู โอ้โห เห็นนะ เดี๋ยวมือออก เนี่ย ท่านเห็นไหม สวยมากนะครับ ดูงานลงยา สะท้อนแสงเนี่ย โอ้โห สวยมากนะ อ่ะ ขอ 450 บาท ท่านไหนรับปิดมานะ องค์นี้เอาไป 450 บาทครับ อ่ะ โอเค ผ่านไปนะครับ รายการลุ้นนะครับ น่าจะเหลือประมาณ 40 ลุ้นโดยประมาณนะ ท่านไหนอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอย่างไร ก็แจ้งเข้ามาสอบถามได้ นี่คือเหรียญสงห้า เหรียญเสาห้า สรงน้ำ วาระ 9 รอบ ลุ้นละ 450 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,300 บาท จัดส่งฟรี ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ